สวัสดีครับ วันนี้ก็มากูมันครับ สายพันธุ์นี้เอ่อ พันธุ์มัน โบงแปดสิบครับเขาอ่ะ มันน้อยอยู่ครับแต่ว่ามันสิเน่าก็เลยกูก่อน
เอาเอาเอ็ดมาเลยหาร้อยอยู่
อืมนี่ครับ
แปดร้อยหรือขอเพิ่น
หัวมัน
ห้าร้อย
ครับ
บ่มีเนาะ
มันหน่อยมันไก่สิเน่าครับ
บ้านเก่าเขาซื้อ บัตรพร้อมกับมือบ่มีในปากกาบ้านมันนี่ แต่ว่ากันมีว่าสิได้
มากับทีมงานแหละครับเวทเบียกแต่ยามนอนครับ
บ่ได้บ่มีบัตรทองก็สิมาตาม คือเก่าบ่บัตรประชาชนคือเก่าบ่
ว่านผัวเราก็มีดฟันมือครับมือขาด ต่อไปนี้เราจะมีเอ่อ
ก็กับแม่ว่าไปขอ
จะได้เงินเดือนครับ
ให้ตั้งแต่ที่แรก
เงินเดือนคนพิการ
แต่เขาเริ่มเฮ็ดเนาะเออมันบ่มีของมูลเนาะ แต่ว่าเฮานี่เนาะบ่ได้
เอาเขาเขาได้แต่งแพ้เราบ่เจ
มีของมูลหรอกเนาะ
มันเย็บบ่ได้ก็เลยแต่งเอา
โอ้
เย็บเย็บเนื้ออันก้อนกระดูกกับแม่
มากับทีมงานแหละครับบ่เฮ็ดเวียกแต่ยามนอนครับผัวเราถึงมีดฟันเมื่อวานนี่ได้เงินเดือนเลยครับคนพิการ ผู้ใดอยากได้เฮ็ดเอาครับ <laughs> บ่ติครับ อ่า
สมัครผัวอีกอยู่
ครับว่าเจแล้วว่า มือขาดบ่เป็นหยังครับว่าแต่หำอย่าขาด <laughs> หำขาดนี่อย่างนักแน่อืม
เราสมัครผัวเพิ่มจ้า
ครับ พ่น ครับรับสมัครผัวเพิ่มอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อยาก <laughs> ผู้ใดอยากมือขาดกันเป้ามาเอาเด้อครับเด้อ เอ่อ มื้อนี้ก็ฝนเศร้าตกแล้วครับ แต่ว่ามันเจ้าภาพก็ว่ามันยันเน่า ยันมันเน่าเพิ่นก็เลยให้กู้ครับ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ โบงแปดสิบนะครับ อีกภาษาหนึ่งก็ว่าห้วยโบงนี่ละเกษตรโคราชเพิ่นว่ามันบ่แม่นผมว่าเอิ้นแต่ละหม่องแต่ละพื้นที่เว้าบ่คือกัน ครับ ยังรับสมัครอยู่เด้อครับเด้อผัว นี่สนใจติดต่อมาได้ทั้งนี้ละครับ พูนเบิ่งครับเด้อ อ่า หรือจะเอาแบบสวิงกิ้งก็ได้ <laughs> นี่แหละครับ บงแปดสิบเนาะครับเนาะ ภาษาเพิ่นเอิ้น ครับ ใบก็จีออก หน่อยๆน้ำแหลมครับ หน่อยๆน้ำแหลม ฝนก็เศร้า ตกน้อยๆแหละ อันนี้ก็ตัดมันจนตาเวียนไปเลยครับอันนี้ก็ ครับครับ ไปซะเนาะเนาะเด็กน้อยไปทางไหนหนอ น้ำหาเด็กน้อยกันครับบัดนี้ นี่นะครับลำมันนะครับเด้อสนใจติดต่อเอ่อทางนี้ได้ครับ ขายบ่แพงหรอกครับ ช่วงนี้ก็ราคา ราคากับบ่ฟังอยู่หรอกครับ ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ ไปทางไหนเนาะเด็กหน่อยเนาะ ไม่เขายา สิบกว่าไร่ครับแปลงนี้ครับ ปูน มือซ้ายกับมือขวาบักมือขวาหอบแล้วมันอยู่พี่ครับยังแต่มือซ้ายครับมือซ้ายมันเห็นยังเนาะ มือซ้ายเนาะ <laughs> ปาดมือซ้าย มือซ้ายยังหลอกฟ้อยเล็งอยู่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้ำมันรวยไง